เกมทายชื่อดอกไม้จากภาพ จำนวน สิบ ข้อ ข้อละ สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อ เก้า ข้อ สิบ
ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Learn and Song ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ